วันนี้มีแข่งกีฬาสีนะคะ ที่บ้านปาโดนะคะ พอดีเรามาดูลูกดูหลานเราแข่งกีฬานะคะ ไหน นู่นพี่เลโออยู่นู่นนะคะ เออพี่เลโอ นี่เป็นขบวนพาเหรดของเด็กที่บ้านเรานะ อ่า ปาโดทีมค่ะ อันนี้สีเขียวนะคะ สีเขียวสู้ๆ โอ้เด็กตัวเล็กๆแข่งกีฬา ต่อมาก็เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้เป็นสีประจำโรงเรียนนะคะ เขียวเหลือง ค่ะ สาวแว่อาจจะไม่ได้ตามไปดูขบวนพาเหรดนะคะ เดินขบวนรอบหมู่บ้านนะคะ แล้วก็จะอ่าวกไปที่โรงเรียนอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรอชมอีกทีช่วงที่เด็กๆเขาแข่งกีฬาสีนะคะ เดี๋ยวสาวแว่จะพาไปดูนะคะ รอติดตามชมนะคะ ทำอาหารเช้ากินก่อนนะคะ แม่กำลังตำปูนาค่ะ เดี๋ยวเบิ่งยามมันแล้วเด้อพี่น้องว่ามันสิเป็นแบบใด อันนี้ตำแล้วก็ปั้นน้ำตำจักเทื่อไหมอะ
ตำจนละเอียดพุ่นละหลายเที่ยอยู่
หลายเทื่ออยู่โอ้ปั้นเอาจนมันบ่มีน้ำพุ่นติ
เออปั้นจนมัน อันนี้พุ่นละจนมันละเอียดจนมันนี่พุ่นละเนาะเอาน้ำมัน
เออกะสิมีเสียงใดปั้นน้ำน้ำด้วยพี่น้องยามมื้อเช้า เทิงเฮ็ดแนวกินเทิงเฮ็ดเวียกเฮียนนำ เปิดน้ำ ซักผ้าซักแพรไว้ใส่ แม่บอกวิธีทำก็คือเอาปูสดๆนะคะ มาตำก่อนนะคะ เอามาตำมาโขลกให้ละเอียดก่อน แล้วก็มาบีบเอาน้ำมันแบบนี้นะคะ ให้น้ำมันออก ในกับข้าวที่พ่อทำเมื่อกี้ ไหนทำอะไรคะ เอามาดูหน่อย นี่นะคะ น่ากินมากเลยค่ะ นี่หน้าตาพ่อครัวค่ะ ไม่น่ากินเลย นี่นะคะ ปูที่แม่ตำไว้นะคะ บีบเอาน้ำมันมาใส่อย่างนี้นะคะ ส่วนอันนี้ปลาย่างนะคะ อันนี้ มือย่างค่ะ มือย่าง
ย่างตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย
ย่าง ย่างตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเช้าเนี่ยค่ะ ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ย่างต่ออีก
เออเดี๋ยวย่างแป๊บนึง
อันนี้มือแกะค่ะ
มือแกะค่ะมือแกะมาถึงก็ได้แกะเลยค่ะ
เออมาถึงได้แกะเลย นี่ วันนี้นะคะจะเป็นการแข่งกีฬาสีของโรงเรียนนะคะ เป็นงานกีฬาสีของเด็กนะคะ มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะ วันนี้เรามาเชียร์เป็นกีฬาของเด็กๆนะคะ กีฬาโรงเรียนของหมู่บ้าน เดี๋ยวรอชมบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้ทางโรงเรียนกำลังเตรียมความพร้อมอยู่อะค่ะ สู้ปะนักกีฬาสู้ปะ สู้ สู้เอาไหนรางวัลเด้อ เออคาบเหมือนตัวเนาะโอ้ อ่ะอันนี้อันนี้กองเชียร์นะคะนิชา วันนี้ค่ะ อันนี้กองเชียร์นะคะ
ได้รางเหรียญแหละ
นี่อันนี้กองเชียร์มามาเชียร์พี่ลีโอ นี่เรามาเชียร์นักกีฬานะคะสู้สู้ เออเออสู้ผู้ปกครองเด็กชายไม่ใช่ ผู้ปกครองเด็กชายภูวดลแก้วศรีโทนะคะ บริจาคมาค่ะ สิบเอ็ดบาทพี่น้องให้เงินไปบริจาค จะไปบริจาคน้ำข้าเจ้ากันเด้อ เป็นขวัญใจเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานสิบเอ็ดบาทค่ะ
เอานี้จะทำให้เป็นแบงค์พันให้ดู
ฮะ ใจปั้มให้มาพันหนึ่งเลยค่ะ มันร้อยหนึ่งเนี่ยนี่ พันพันหนึ่งโอ้นี่คือพันหนึ่ง
กรรมการพร้อมแล้วนะคะ ทีมแม่บ้านก็พร้อมแล้วค่ะอยู่ห่มคำสา
อันนี้ทีมทีมพ่อบ้านนะคะพ่อบ้าน พ่อบ้านสู้ไหมคะสู้
เอาพอบ้าน
แล้วอันนี้นักกีฬาอีกผู้หนึ่งนะจ๊ะนี่
อ่าเชิญค่ะอ๋อพ่อบ้านอยู่ฝั่งด้านโน้นบอกว่าพร้อมแล้วเชิญ
นี่อีกหนึ่งท่านนะคะนักกีฬา
เชิญค่ะ
เธอไม่ถอดเกิบก่อนเหรอ
เออทีมสาวโสดเปลี่ยนไหมบ่ว่าแม่บ้าน
ไม่ถอดโอเค
ค่ะ
กำลังเตรียมตัวกันอยู่นะคะ ก็จะมีพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
ทางฝั่ง
อันนี้เป็นผู้ปกครอง ของเด็กชายภูวดลแก้วศรีโทนะคะ ที่อยู่ที่บ้าน อันนี้เราส่ง <laughs> ดมยาก้อนแล้วมาที่นี่เป็นจังใดเนาะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวไปเช็คนักกีฬาหญิงก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ
โอ้กรรมการประท้วงว่าสั่นแม่บ้านนี้แต่ผู้สาวใช้ละแม่บาทที่นี่
แม่บ้าน มือโกสามคนค่ะ มีกติกาไหมคะ ค่ะ ไม่มีกติกา ไม่มีค่ะ มีแต่มือโกสามคน
อาอนุญาต
อันนี้
สามคน
อันนี้ฝ่ายจัดแจงเอาเป็นสี
สามคนอนุญาตเนาะ
เอารอชมกันนะคะว่าผลงานวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เป็นงานกีฬาแบบสานสัมพันธ์นะคะ น่ารักน่ารักของลูกบ้านของเรานะคะ กติกาเนี่ยไม่ ไม่มีนะคะ กติกาสากลมีอยู่แล้วแต่ว่าการเล่นของพ่อบ้านกับแม่บ้านที่นี่จะไม่มีกติกานะคะ แม่บ้านทำได้ทุกอย่างส่วนพ่อบ้านนะคะ ห้ามแตะต้องฝ่ายหญิงโดยเด็ดขาดเลยนะคะ
เอามือ
เริ่มแข่งครึ่งแรกกันแล้วค่ะ
โอ้ยบาปคอยพูด เอากล้วยกับกล้วยเอาพี่น้องเอาเอามันเอาเอาประตูไป
เอามาดิ
อู้เตะมาทีมประตูจับโอนเรียบร้อยเตะส่งไปเมื่อทีมเอาสู้ผู้หญิง
ว่า คู่ดวงอย่ายอมดึงแขนไว้ละแม่ ดึงแขนไว้
ด้วยความรัก
No, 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 no.
กราบขึ้นมาสีจัดบอลเชื่อมความสัมพันธไมตรี โอเค ความรักความแพงทั้งสามหมู่บ้าน
เอาสิเด้อ
เอาจัง
เดี๋ยวผมสิบอกสู่ฟัง
ว่า
เดี๋ยวมวนนักกีฬาเด้อ
บอลไม่มีกติกานะคะ
เอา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 
ออกไป
ตันไว้ดีๆเด้อประตูน่ะอย่าอารับข้าเจ้าเด้ออย่าอายคน
เอาลูกลารับประตูเอาลูกที่ออกข้าง
ปิดไว้ดีๆอย่าไปเปิดอ้าให้ข้าเจ้า อย่าซุ่มเจ้าดีๆเด้อ
เอาเอาปึ๊บ
เออ เออ
ภาคบาทนี่
โอ้แม่เล่นเลยมาดีเล่น
ภาค
เล่น
บาท
เออ
ภาคปึ๊บ
เออเข้าไปแล้วหนึ่งลูก
ว่าเข้าแล้ว เอา
เอ้ยอย่างผู้ดวงครับอยู่ได้บ่เขาดิ
ยกสองยกสองเต้นก่อนแล้วเร็วค่อยไปจังยกเนี่ยเออสายตูดอ่ะสายสายสายอ่ะสายสายสาย เบิ่งแน่เบิ่งแม่บ้านเนี่ย แม่บ้านย่างลงมาเป็นสายรวยรวยแต่ว่าพ่อบ้านบ่นับคนได้เลยจ้ะ
มีอีกไหมงามไส้
เอาเชิญเชิญลงมาลงมาครับลงมาเลย
เนี่ยย่างมานี่ไม่แต่แม่บ้านเนี่ยจ้ะเบิ่งเบิ่งพ่อบ้านนี่นับเบิ่งเด้อสินับเท่าเท่าที่สาวแว่เห็นเด้อจ้ะ แปดคนนะพี่น้อง บ้านที่นี่แม่บ้านเด้อจ้ะจากที่นับด้วยสายตานี่สิบแปดคนเด้อจ้ะประตูแม่บ้านหนึ่งสองสามสี่ห้าประตูห้าคนนะคะ ส่วนพ่อบ้านก็ยัง
เอาเริ่มครับ
คงกติกาไว้นะคะคือหนึ่ง
ออกเด้อบาท
ประตูหนึ่งคน
แน่ทั้งคุณอ่ะ
แม่บ้านเตะนะคะ
เอา ไป เอ้ยเอา มาหาพยาบาลพยาบาลไปหาพยาบาลพยาบาลเลี่ยงไปหาผู้ใหญ่บ้านหาแป๊บแป๊บ บุญเวียนมาหา ระเบิดระเบิดมาหา ออกออกถึกยากยิ่งเอ้ามาลอดขามาเลี่ยงไปหา หาแป๊บแป๊บ บุญเวียนมาหา ระเบิดระเบิดมาห เอาเอาถึกยากยิ่งเอาพยาบาลพยาป้าไปใส่ละโอ้ยมาแม่พยาป้า ห้ามดึงหำกันเด้อห้ามดึงหำพยาป้านะ เซ เออไปบาดนี่ญาติไปปัด ออกเด้อบาดนี่ออกเตะแจ ต่อไปเป็นการเตะแจ ไปเริ่ม
ยายยายมันล่าจัดการประตู
เอา
ยายมันล่า
ไป กรรมการเป้าแม่ฝ่ายตัวแม่นะจะเตะลูกโทษเด้อ เอาเตะ เข้าไปแล้ว
<laughs>
อย่างสวยงามเลย
แม่บ้านเตะเข้าประตูนะคะ
เข้าไปแล้วครับฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงครับแม่บ้านหญิงฝ่ายสตรีนะครับยิงกันไปหนึ่งศูนย์อ้าวฝ่ายชายว่าไงครับพ่อบ้านว่าไงเริ่ม
หนึ่งศูนย์ค่ะ
พอบ้านเกียรติ
หนึ่งหนึ่งเข้าไปเลยครับหนึ่งหนึ่งประตูห้าคน
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเป่าอย่าเป่า
ฝ่ายชายก็เตะเข้าเหมือนกันนะคะ
อันไทยทอดบ่ท่านค่ะว่าหันตั้งกล้องบ่ท่านเลยเอาไป
ประตูห้าคนเข้าไปแล้วเอาเริ่มไม่ เข้า
ประท้วงประท้วงค่ะประท้วง ประตูบ่ได้ไปพร้อมอยู่ค่ะ
เอาเริ่มไม่เริ่มบาทอ้าว
ประตูค่าเถียงกันอยู่น่ะ
อ้าวหนึ่งหนึ่งเริ่มนะครับเริ่มแล้วครับออฟออฟออฟยังมา
ดึงไหม
แม่บ้านเอาซัดแม่พ่อนายเบอร์พ่อนายเบอร์เรียกมาเรียกมาตอบมาทวน รอบมาพ่อนายแขวมาจากไหนพ่อนายแขวพ่อนายแขวเรียกไปเรียกไปเรียกไปพ่อนายห้ามดึงกันดึงกันไปหาพ่อนายเบอร์พ่อนายเบอร์หักออกหักออกมาหาน้องเวทเวทมาหาผู้ซอยผู้ซอยผู้ซอยผู้สีหักมาหาบอกฟันฟันยิงแม่เลยบอกเข่าครับบอกเข่า
เอา เอาเอาเอา อัน
โอ้ฝีมือฝีมือเอาเตะแจต่อไปเป็นการเตะแจนะเอ้ยไปจังไหนอยู่ไหนเอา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 เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงมาเลี้ยงมาเอาแม่บ้านว่าจังไหนฟันไปจังไหนฟันเอาบาฟันไปแล้วบาดนี่
อันว่างหัน
ครับออกเบิ้งอโลครับเสียเหลือง สามคนสี่คนอยู่เต็มประตูโลดออกมาข้างนอก เอาเริ่มมาหาเริ่มมาหาออฟออฟว่าจังไหนออฟสิลบลบมา
เอาแม่ เสื้อแดง แม่คุณมาว่าก็ขอมาถึงเอา
เออลบ หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแขนไว้หนึ่งแขนไว้หนึ่งแขนไว้ หนึ่งแขนไว้ดึงเข้ากรรมการมาไว้จังไหนพอผู้สวยห้ามจับห้ามจับโอ้ประตูมึงไปตับได้ ว่าจังไหนญาติไปญาติไปแย่งไป ญาติไปแย่งไป ออกครับออกครับ พอที่สวยมึงโอ้ยพอที่สวยว่าบ่ได้ประตูนี้ครับ
แลน แลน
ประตูจับแรงนะครับ
แลนเอ้ย
ห้ามเกินห้ามเกินสามเก้าประตูห้ามเกินสามเก้านะครับเดี๋ยวนี้มันเก้าแล้ว
เออ นั่นนะ
ไปกิโลนึงเหรอครับ
อุ้ยแม่ใหญ่เสือแดงเราก็เก่งแท้วะ
ตอนเอาโยน
กรรมการเป่าเฝ้าละแม่ ข้าเจ้ากอดผู้คอย
บ่แม่นลักบี้บ่แม่นลักบี้ฟุตบอลเตะกันเนี่ย มันบ่แม่นอุ้มแรงยังสั่นเลยหรอ อ้าวสลายสลายว่าไงสลายยังหักประตูไม่เจอประตูอยู่ไหนวะ
เอาเลย
อ๋อครับ
โอ้ยบอกว่า
อุ้มลูกบอลวิ่ง
ใส่
ละไว้
อุ้มลูกบอลวิ่งนะคะ แบบโอ้โห
ใส่เท้าเตะเด้อใส่เท้าเตะเด้อห้ามอุ้มแลน
ฝุ่นคุ้งเลยค่ะ อันนี้ฝ่ายแม่บ้านนะคะที่ที่วิ่งไปนะคะ
อย่าให้ได้ใส่กุญแจตำรวจเด้อ
ให้ลูกแก่ตำรวจเด้อว่าซั่น
อ่าไขว้หลังไว้นี่
อ้าวทุ่มบอกว่าทุ่มว่าตีว่าไงตีว่ามาหาเสื้อลายเสื้อลายบอกว่ามาแม่พอไงน้องแลนแลนแลนเลยกันแลนพอไงน้องแลนมาถึงมาจันเลื่อนทึกโอ้โหกูบอก เออ
นั่นละ
ไป ไปจับงานมาเร็วงานมาอีกเอาจับไปผู้นึงห้ามจับห้ามจับห้ามจับดึงไว้ดึงไว้ไปจังไหนห้ามจับเตะไปผู้ชายผู้ชายว่าเอามาพี่ขึ้นมาฮะพ่อไงน้องว่าโอ้ยกูเสียดายเนี่ย เขาบอกแพ้เสียดายเนี่ยว่าได้มาหาพ่อใหญ่ป้าพ่อใหญ่แขวว่าจังไหนลบสามลบสี่ลบห้า ลบหกว่าได้ยิงมาประตูว่าโอ้ยซ้ำนี่ไม่ได้ยัน ล้มทับประตูซ้ำ ฮ่าฮ่า
อันนี้ที่แข่งอยู่เป็นกีฬาอะไรคะ
อันพ่อบ้านนี่รางวัลไปเอาน้ำพ่อบ้านบุญ
เป็นเป็นกีฬาสีภายในครับกีฬาสีครับ
ของโรงเรียน
ของโรงเรียนบ้านประดูครับ
พ่อบ้านเตะประตูเขา
แข่งกันกี่วันคะ
พ่อใหญ่น้อม
กำหนดการแข่งอยู่สองวันครับยี่สิบเก้าสามสิบก็คือวันนี้
ท่านได้แย่ง
วันนี้จะแข่ง
กรรมการ
แข่งทั้งวัน ส่วนวันพรุ่งนี้จะ แข่งจนถึงเที่ยง แล้วก็ตอนบ่ายก็จะมีการ จับฉลากของขวัญปีใหม่ ไปพร้อมกันสองงานครับ
ลูกโทษ
ครับ
เออเพิ่นว่าให้ยิ่งลูกโทษแหม
แล้วกีฬาที่แข่งไปเมื่อกี้นะคะเป็นของพ่อบ้านแม่บ้าน
อุ้ยสิเอากัน
ครับผมครับครับ
แล้วมันมีกติกาสากลไหมคะที่เล่น
รู้แพ้รู้ชนะเลยตัวเนี่ย
ก็เพื่อเพื่อความสนุกครับเพื่อความสนุกอย่างเดียวครับ ส่วน
ส่งมาส่งมาผู้ชายมาหาคน
ตอนนี้ก็จะเป็นของของนักเรียน ตอนบ่ายครับ
ผู้หญิงก็หาคนครับ
ครับ
ทีมละห้าคนครับน้องผู้ใหญ่บ้านส่ง
ครับผม
อันนี้แม่บ้านที่แข่งเสร็จแล้ว
ฝ่ายละห้าคนครับเตะลูกโทษ
แต่ละคน
บอกว่าเอาให้ รู้แพ้ชนะกันวันนี้เลยนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยตาย
ผู้หญิงที่นับดูเมื่อกี้นะคะ จะไม่ใช่สิบนะคะ รู้สึกเหมือนจะยี่สิบกว่า มีประตูทั้งหมดตอนแรกบอกว่าสามนะคะ ก็เพิ่มเป็นสี่ห้าหกนะคะ ค่ะ
ครับ ครับเป็นเป็นการที่ว่ามันประตู
มาขอสัมภาษณ์พ่อบ้านต่อนะคะ จากที่แข่งมา บ้างคะ
เอามามา
เขาบอกว่า พ่อบ้านห้ามใช้มือ
เพื่อความเป็น
แม่บ้านใช้มือได้
ความสามัคคีนะครับ
ก็เลยจับเลย ทำอะไรไม่ได้
เป็นสปอนเซอร์ให้
นอกจาก
นะคะเบียร์หนึ่งลัง
เรือหนึ่งลำครับ
แม่บ้านมีติดสินบนพ่อบ้านไว้นะคะ คือจะแทรกซึมแทรกซึมไปทีละคนนะคะแบบประมาณว่า ขอเคลียร์ตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ย หลังไม้หลังไม้
มีคนจะประท้วงผมด้วย
ค่ะว่า
เขาบอกว่าคุณเป็นใครไม่เคยเห็นหน้าเลย
เออเป็นโจรหรือเปล่า
เออ มาจากไหน เออ
ว่าแล้วคุณมาจากไหนคะ
ผมก็อยู่นี่แหละ
วันนี้นะคะสาวแว่ก็มาถ่ายให้ดูนะคะอ่าเป็นกีฬาสานสัมพันธ์นะคะของพ่อบ้านแม่บ้าน แต่จริงๆแล้วกีฬาตัวนี้เป็นกีฬาภายในนะคะ จากที่สัมภาษณ์คุณครูไปเมื่อกี้นะคะ
มามามา
ก็เลย
ส่งตัวแทนมาไป
มาบันทึกภาพให้ดู เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะสาวแว่ขอตัวไปทำธุระอย่างอื่นต่อนะคะ
พ่อบ้านส่งตัวแทนมาไปพ่อบ้าน
อย่าลืมกดติดตามช่องสาวแว่อีสานสาเกตนครนะคะ
พี่เด้อกองเชียร์หันมาอยู่ทางพี่เด้อกองเชียร์มาพี่เด้อพี่คนโทษเด้อ
รอดูคลิปต่อไปกันอีกนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ